สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 เดือนธันวาปี 2014 ผม don schellenberg พูดนะครับ การเคลื่อนไหวของทองอาทิตย์นี้ก็อาจจะมากกว่าที่หลายๆคนคิดนะครับ แต่เมื่อเราพิจารณาเราเห็นว่าทุกอย่างก็คล้ายๆ logical นะครับ logical มากๆที่นี่เราดูกราฟนะครับ การเคลื่อนไหวอาทิตย์นี้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็นับได้ว่า 1 2 3 4 5 วัน 5 วันมีการเทรด แล้วก็ถ้าจะดูพวก indicator นะครับ indicator sto อันนี้มันได้แก่การ โมเมนตัมในระยะสั้นในระยะสั้นนะครับ อยู่ในเขต overbought นะครับ อันนี้ short term ถ้าพูดถึง MACD ก็มันลองมันเป็นระยะยาวกว่าเอซาโตนะครับ แล้วมันก็ยังแสดงโมเมนตัมที่จะขึ้นไป เพราะฉะนั้น <coughs> ในระยะสั้นมันก็ลงมาจริงๆนะครับ ระยะยาวอันนี้เปลี่ยนได้นะครับ แต่ระยะยาวมันก็ยังชี้ว่ามันคงจะไปขึ้นได้มากกว่านี้นะฮะ แต่ส่วนตัวนะครับไม่ไว้ใจ indicator เท่ากับที่ผมจะไว้ใจการเคลื่อนไหวของราคาเอง <coughs> ราคาตัวราคาเปล่านะครับ ตัวราคาเปล่าที่เราดูอยู่พวกแท่งเทียนเนี่ย เป็น indicator ดีที่สุด อย่างอื่นก็มันล่าช้า แล้วก็อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้บ้าง ในบางกรณีก็ช่วยนะครับเอาละครับนะครับเราเห็นว่า range ของอาทิตย์นี้ทั้งหมดนะครับ 47 เหรียญ50 high ก็อยู่ในราคา 1,239 low ก็คือ 1,191 แล้วก็ 50 เซนต์ส่วนต่างกับราคาปิดอาทิตย์ที่แล้วถึงราคาปิดวันศุกร์ก็เงินสหรัฐ 19 เหรียญ50 โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะดูบทวิเคราะห์ของเรา <coughs> เมื่ออาทิตย์ที่แล้วข้อเขียนตอนแรกที่เขียนไว้ใน Outlook นะครับ ได้เขียนไว้อย่างนี้ ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะทำนายแบบ 100% นะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับทิศทางในตลาดในขั้นต่อไป แต่เราได้รู้จริงๆนะครับ เราควรจะพิจารณาเพ่งเล็งตรงไหนมั่ง เขตที่น่าสนใจน่าพิจารณาเป็น เป็นที่สำคัญมากนะครับก็คือแนวต้านในด้านข้างบนนะครับ แล้วก็แนวรับในด้านล่าง หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวแล้วเราก็ observe เราก็ได้เห็นนะครับอาทิตย์นี้ว่าเกิดอะไรขึ้น เราเห็นว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นไปได้นะครับที่จะ มี correction ลงไปอีกหน่อยหนึ่ง หลังจากที่ตลาดเปิดวันจันทร์แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เราเห็นว่า พวก bull คนที่จะซื้อทองนะฮะในระยะสั้นก็ยังมีและก็ยัง มีการบังคับตลาดอยู่นะ แล้วพอเช้าวันจันทร์นะครับ bull ก็เข้ามาทันทีไม่ลังเลใจและสามารถที่จะเข็นราคาขึ้นกับ 18 เหรียญนะครับภายในวันเดียวก่อนที่จะมีราคาปิด daily ในวันจันทร์นะครับ การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในวันจันทร์เป็นสัญญาณที่จะเรียกอีกหลายคนที่จะเข้ามาซื้อด้วยนะ เพราะฉะนั้นในวันอังคารเราก็เห็นว่า range ของวันอังคารก็ยังสูงกว่าวันจันทร์ คือได้แก่ 38 เหรียญ70 เซนต์ แล้วราคาสามารถที่จะทะลุแนวต้านที่เราเขียนไว้ในนั้นนะครับและสามารถที่จะโผล่ขึ้นไปสูงไปถึง 1,239 ก่อนที่จะ มี correction หรือ pullback นะครับในอีก 3 วันต่อมานะนั่นคือที่เราเห็นประวัติการเคลื่อนไหวของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราอาจจะอยากถามและอยากรู้นะครับเหตุผลที่มี pullback ถ้ามันไม่ขึ้นไปเรื่อยๆมีเหตุผลหลายอย่าง ถ้าเราดูในด้าน technical นะครับ ท่านอาจจะสังเกตการว่า ผมไม่ค่อยได้เน้นในเรื่อง fundamental นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่า fundamental สำคัญที่สุด การที่จะพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับ fundamental ใครที่สำคัญพูดอย่างโน้นอย่างนี้หรือมีการตัดสินใจของประเทศนั้นประเทศนี้หรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามารวมนะครับ ก็จะเสียเวลามาก แต่เราเมื่อเราดูในด้าน technical นะครับเราดูราคาซึ่งมันบอกความจริงกับเรา ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ทำไมมัน pull back ประการแรก มี profit taking หมายความว่าหลายคนที่ได้เข้า แต่เนิ่นๆนะครับ แล้วก็ได้กำไรเยอะแล้วเขาก็รู้ว่าเรากำลังเข้าไปถึงเขตที่เป็นแนวต้าน เพราะฉะนั้นเขาตัดสินใจ ให้เริ่มทยอยเอากำไรการที่จะทยอยเอากำไรนะครับ หมายความว่าขายให้กับคนอื่นในราคาต่ำตามลงตามลงตามลงอันนั้นทำให้เป็น pullback นะครับ แนวต้านที่ได้พูดถึงนะครับ ก็มีอยู่ชัดเจนสำหรับคนที่มี ความเชี่ยวชาญไม่ต้องมากนะครับ เพียงแต่ว่ามีความเชี่ยวชาญหน่อยนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเส้นแนวโน้ม ในกรณีนี้นะครับ มันก็เป็นอันที่มี เริ่มเป็นแนวโน้มอยู่ประมาณไม่เป็นเส้นแนวโน้มอยู่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ แล้วมันก็อยู่ข้างบนนั้นพอดีพอดีนะครับ เอาละครับให้เราย้อนกลับไปดูรูปอีกทีนะครับ นี่แหละที่ลงมาตะตะตะตรงนี้เอาละมันรู้ตลาดรู้ครับ ท่านคงรู้ แต่ถ้าไม่รู้ตลาดรู้ และมันรู้ว่าเออเอากำไรดีกว่าอย่าเสี่ยงเดียว เดี๋ยวมันจะตกแล้วเราไม่ได้กำไรนะครับนั่นนะคือหลักในการเทรดเขาเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งต่อไป ไอ้ที่เรามีเส้นแนวโน้มอันนี้นะครับ มันปรากฏอยู่ในเขตที่มีเส้นฟิโบนัชชีด้วยนะครับ คือฟิโบนัชชีอันนี้นะครับคือ 50%ระหว่าง high ที่เกิดขึ้นในวันที่ 10 เดือนกรกฎานะครับ ในราคา 1,347 30 เซนต์ แล้วก็ low ที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนวันที่ 7 นะครับ ในราคา 1,132 กลับไปดูภาพอีกทีนะครับ ตรงนี้แหละ นะเป็นฟิโบนัชชีเรื่อง high รู้สึกว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้แล้วก็ low พอเราใส่ฟิโบนัชชีเข้าไป อันนี้พอดี 50%เพราะฉะนั้น 50%แล้วปรากฏอยู่ในการที่มีเส้นแนวโน้มพอดีพอดีนะครับ คนก็เอากำไรดีกว่า นั่นแหละครับคือคำตอบ ที่เราอยากจะรู้นะ หลังจากที่ราคาได้ขึ้นไป เจอ 1,239 แล้วก็ pull back ประมาณ เท่าไหร่นะครับ ประมาณ30ไอ้25 เหรียญ แล้วก็ต่ำกว่าแนวต้านอันดับแรกที่ได้ประกาศไว้ว่านะครับ ว่าปีที่เดือนที่อาทิตย์ที่แล้ว 1,225 เดี๋ยวนี้มีแนวต้านใหม่นะครับ 1,339 เอาละครับเราดู outlook ของเรานะครับ การที่ราคาของ ทองนี้นะฮะ มันก็ ลดลงมาหน่อยหนึ่งใน 3 วันสุดท้ายของอาทิตย์การเทรดนะครับ แต่ pullback นี้ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ ราคาที่พุ่งขึ้นในวันจันทร์และวันอังคาร เวลานี้ อำนาจ bull นะครับ ยัง control ตลาดนี้อยู่อย่างน้อยชั่วคราว ถ้าเราจะดู กัน พวกแท่งเทียนนะครับ ที่อยู่ใน correction เดี๋ยวเราจะดูนะครับ จะดูที่กราฟเลยนะ เราจะเห็นว่ามีหาง อยู่ในข้างล่างของแท่งนะครับ ที่เกิดขึ้นในวันจันทร์และไอ้ขอโทษวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ อันนี้ก็แสดงว่าพวก ซื้อนะครับยังอยู่ในตลาดอยู่นี้นะครับแล้วก็ ยินดีที่จะซื้อในราคาสูงกว่าที่เป็นอยู่เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปดูนะ กลับไปดูว่ามันเป็นยังไงเมื่อ วันพฤหัสกับวันศุกร์นี่นะฮะ เอาละครับลงมาดูนะครับเนี่ย โอเคหางก็หมายถึงว่าเป็นเงาหรือบางคนจะเรียกว่าไส้แต่อยู่ข้างล่างนะครับ มันขึ้นทั้ง2วันนะครับเนื่องจากว่ามันลงมาถึงเขตเนี่ย เขตตรงเนี้ยซึ่งเดิมนะฮะเป็นแนวต้านเดี๋ยวนี้เป็นแนวรับอยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วพอมัน เข้ามาใกล้ มันก็เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปเนี่ย แสดงว่าพวกซื้อนะครับยังยินดีที่จะเสียเงินเสีย เพื่อจะได้ซื้อในราคาสูงกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอย่างเช่นนี้เขายินดีซื้อนะครับอันนั้นเป็นการแสดงอย่างหนึ่งที่เห็นว่า bull ยัง control อยู่นะ เอาละครับกลับมาดูอีกนิดนึงนะครับ จะขอสรุปหน่อยนะครับในเรื่องว่า outlook ของเราเป็นยังไง หลังจากที่มีการทดสอบ แนวต้านที่อยู่ ประมาณ 1,239 ไม่ใช่อันนี้จริงนะครับเวลานี้ราคาต่ำกว่านี้แต่มันคงจะผ่านอันนี้ง่ายแล้วก็ขึ้นไปถึง 1,239 จะทดสอบตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าหากว่าในระหว่างไม่กี่วันข้างหน้านี้นะฮะไม่มีราคาปิดต่ำกว่า 1,211 อันนั้นเป็นแนวรับไม่ได้เขียนไว้นะครับแต่ว่ามันสำคัญนะครับ ความที่น่าจะเป็นไปได้ ก็คือแนวต้านอันใหม่ของเราที่ 1239 นี้นะครับมันจะถูกทะลุไป แล้วเราก็ราคาน่าจะดำเนินต่อไปไปสู่ เขต แนวต้านขั้นต่อไปนะครับในราคา 1,255 นะครับเกือบ จะแน่นะครับแต่ว่ามีข้อแม้นะฮะในเรื่อง 1211 ถ้าต่ำกว่านั้น ต้องพิจารณาใหม่นะครับ นะครับตอนนี้ อยากจะดูกราฟที่ เล็กกว่า หมายความว่าแทนที่จะดู daily เราดูการเคลื่อนไหว1ชั่วโมง แล้วก็ทุกแท่งที่เห็นอยู่ในนี้นะครับได้แก่การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นภายใน1ชั่วโมง ผมให้ดูการเคลื่อนไหวมากกว่าที่เป็นอยู่ในอาทิตย์ที่ผ่านไปอยากให้ดูย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับเพราะมันช่วยในการวิเคราะห์และการที่จะเข้าใจว่าขั้นต่อไปมันน่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มันพุ่งขึ้นอย่างสูงนะครับแล้วก็มี correction เป็น2จังหวะ นี่นะฮะลงมาแล้วก็ลงมาอีกทีถึงตรงนี้ แต่เมื่อเราวัดข้างบนอันนี้มาถึงข้างล่างตรงนี้ เปรียบเทียบกับที่ลงมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกือบจะเท่ากัน เราเรียกว่า measured move นะครับ ถ้าผมจะเรียกเป็นในด้านของ Elliott นะครับ ผมจะเรียกว่า A B แล้วก็มาลงมา C แล้วก็ A กับ C เท่ากัน ต่างกัน1เหรียญภายใน2อาทิตย์ มันก็ถือว่านิดเดียวเองนะครับ ใกล้เคียงมากเลย แล้วก็วันอาทิตย์เริ่มตรงนี้ขึ้นมา แล้วเริ่มขึ้นจากกันนี้ แล้วมันหมายความว่าอะไรครับ ก็ดูให้ดีนะครับ มี low ตรงนี้ มี higher low มี higher low นะฮะ มันแสดงว่าอะไร อำนาจของ bull ยัง control ตลาดอยู่ เพราะฉะนั้นบางคนนะครับ พอเห็นวันจันทร์มันเริ่มจะพุ่งแบบนี้ อาจจะเข้าไป แต่รู้ว่าที่ 1205 นะครับ เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ มันมาโชว์อันนี้ แล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็หดลงมา แต่ไม่ช้าไม่นานมันสามารถที่จะปิดข้างบนแล้วก็กลับมาทดสอบ เดิมเป็นแนวต้าน เดี๋ยวนี้เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอีก เพราะงั้นหลายท่านอาจจะเห็นอันนี้นะครับ เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ผมสอนบ่อยๆนะครับ การที่จะใช้การเคลื่อนไหวของราคาเป็นจุดสำคัญในการตัดสินใจว่าเราจะเข้าเท่าไรจะเข้าตรงไหน จะใส่ stop loss ที่ไหนอะไรทำนองนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูขอโทษนะครับ มีเส้นนอนตรงนี้มีไว้ทำไม ถ้าเราวัดฟิโบนัชชีจากข้างล่างนี้ไปถึงยอดสุดของอันนี้นะครับ อันนี้คือจุด382 แล้วก็ ABC มันก็พลิกอยู่ก็มันเสร็จอยู่ในเขตเดียวกันนี้นะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่า bull เข้ามาจริงๆนะครับ ตอนนี้อย่างน้อยชั่วคราว พุ่งขึ้นไป เอาละครับ อันนี้กำลัง pull back อีกนะครับ แต่สำคัญว่าถ้ามันลงมามากกว่า 1 2 1 1 ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องคิดใหม่นะครับ มันจะเป็นยังไง มันอาจจะถอยลงมาหน่อยก็ได้ แต่ความเห็นทั่วๆไปนะครับ น่าจะขึ้นไปได้ง่ายกว่า ง่ายกว่านะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมก็มีแค่นี้ แต่หวังว่าถ้าท่านได้พิจารณาอย่างที่เราสอนบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นคนเทรดในตลาดนี้ก็น่าจะได้กำไร เอาความรู้ที่ได้มาจากกันนี้ apply ใช้การได้หรือยังไงนะครับ ก็ใช้ได้ในทุกตลาดที่ท่านกำลังสนใจด้วย สุดท้ายก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ผมก็ขอฝากเรื่องของ technical ไว้ พวก indicator ข้างบน แนวรับแนวต้านที่ผมระบุไว้ในกราฟนะครับ ก็อยู่ข้างล่าง หวังว่าจะมีประโยชน์ ฝากไว้ทั้งหมดนะครับ เพื่อท่านจะมีความชื่นชมยินดีในการเทรดแล้ว หวังว่าจะได้กำไรด้วยนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ